สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูเหรียญต่างประเทศนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับว่า แต่ละเหรียญมีราคาเท่าไหร่นะครับรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเหรียญ ที่มีมูลค่าสูงเป็นหลักแสนนะครับมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันหลายเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ก็ เป็นผลงานจากทีมงานของ พวกเรานะครับที่ นำเสนอข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับซึ่ง ทางช่องเราก็ไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับเพียงแต่นำเสนอข้อมูลต่างๆให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบกันเฉยๆนะครับ ว่าเหรียญแต่ละแบบนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับเพื่อ ไปพบเจอหรือเก็บสะสมไว้ก็จะเป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญแรกวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ที่มีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่าก็ยังไม่สูงมากนักนะครับจะอยู่ที่ไม่ถึงร้อยนะครับสำหรับ1เหรียญ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับ มูลค่าก็ไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ต่างประเทศครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปแต่ละประเทศนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญปี 1965 นะครับสำหรับเหรียญนี้สภาพก็มีการใช้งานแล้วเหมือนกันนะครับราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็ไม่มีลักษณะที่โดดเด่นมากนักเท่าไหร่นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นดอกไม้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก เป็นเหรียญปี 1998 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี 1998 ราคาก็ ไม่สูงนะครับยังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ท่านใดที่ชอบสะสมเหรียญต่างประเทศก็สามารถซื้อหาหรือเก็บสะสมได้นะครับราคายังไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็ยังพอหากันได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญของ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเหรียญนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนำมาให้ชมให้ฟังกันนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้ราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ 120,000 125,263 บาท 63 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 125,263 บาท 63 สตางค์นะครับท่านใดมีอยู่ก็สามารถ เก็บสะสมได้หรือเก็บไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าของเหรียญดังกล่าวได้อนาคตก็จะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่มีการใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญเงินขนาดใหญ่ปี 1980 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 1980 ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับมีสภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลาครับก็ยัง เก็บสะสมหรือ ใครที่ชื่นชอบก็สะสมเก็บไว้ได้นะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ยังพอหาได้ นะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็คงเป็นที่คุ้นตากันนะครับในโซน แถบเอเชียบ้านเรานะครับเหรียญนี้ก็ ราคาไม่สูงมากนักนะครับไม่ถึงร้อยนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญเก่านะครับที่มีการเก็บสะสม ซึ่ง ทางผมก็ได้เก็บสะสมไว้หลายเหรียญไปกันหลายประเทศนะครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ จะเป็นเหรียญที่แปลกตาไปบ้างนะครับ เหรียญต่างๆที่เอามาให้ดูนี้ก็ยังมีมูลค่าไม่สูงมากนักนะครับ ราคาไม่สูงมากนักยังเก็บสะสมได้อันนี้อีกเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เก็บไว้นะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญนี้ เหรียญขนาดเล็ก ปี 1936 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาไม่ถึงร้อยนะครับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญครับ ความละเอียดพิถีพิถันนะครับอันนี้ขอบเหรียญเป็นเหรียญเล็กบางนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี 2010 นะครับ2010 ปี 2010 ก็ยังสามารถหาเก็บสะสมกันได้นะครับราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาไม่สูงมากนัก มาดูเหรียญต่อไปนะครับที่มีมูลค่าสูงเป็นหลักแสนเหมือนกันนะครับหลักแสน สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ของประเทศสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับเหรียญนี้ ซื้อขายกันที่ราคา 172,872 บาท 80 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับอยู่ที่ 172,872 บาท 80 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ อันนี้เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ เป็นเหรียญปี 1908 นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาที่ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ 172,872 บาท 80 สตางค์นะครับเหรียญนี้เหรียญเดียว 172,872 บาท 80 สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี 1897 นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญก็ตามภาพที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นะครับ เหรียญนี้อยู่ที่ราคาซื้อขายกัน 131,383 บาท 33 สตางค์นะครับ 131,383 บาท 33 สตางค์นะครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับเหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1988 นะครับเหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่สูงมากนักสวยๆก็หลักร้อยกลางๆนะครับ หลักร้อยกลางๆเหรียญนี้ก็ยังมีสภาพใหม่อยู่นะครับ มีความคมชัดนะครับ มีการใช้งานมาบ้างแต่ว่ายังไม่สึกกร่อนมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้าย เหรียญนี้ก็มี มูลค่าไม่ถึงร้อยนะครับถ้ามีการซื้อขายกันจริงนะครับราคายังไม่สูงมากนัก ก็สามารถเก็บสะสมกันได้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ดูกันครบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงนะครับ ก็เป็น สิ่งที่นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ